จะหากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติค่อนข้างจะหาตัวยากแล้วล่ะครับ แต่หากใครอยากจะลองชิมเนื้อปลาม้าผมว่าลองไปเยี่ยมเยือนที่เขื่อนกระเสียวในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีกันเอาเองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เป็นเมนูปลาม้า ซึ่งผมเคยกินเป็นครั้งแรกในชีวิต ปลาม้าที่เราเพิ่งเอาขึ้นมาจากเขื่อนนะฮะ ตัวเนื้อปลามันจะนิ่มนุ่ม หวาน ถ้าเปรียบเทียบเนื้อปลาแล้ว ตัวเนื้อปลาม้าเองจะนุ่มกว่าปลาช่อนหรือปลาชะโดอีก ปลานิลเนื้อก็จะนิ่มกว่าปลาม้านี่จะเนื้อจะนิ่มกว่าปลานิล ซึ่งกินขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ สุดยอดครับยิ่งมาทำเมนูขึ้นมานี้ไม่ว่าจะเป็นต้มยำหรือเมนูทอดกระเทียม ซึ่งเป็นเมนูที่นิยมของคนที่นี่กันครับ
ผมเองก็ไม่เคยกินนะครับสำหรับปลาม้าสงสัยแต่จะฝากให้คุณสมสารนำมาฝากก็ถ้าทางจะไม่ได้กินเหมือนกันเพราะคุณสมสารบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าใครอยากกินต้องไปที่เขื่อนกระเสียวนะครับสำหรับปลาม้าตัวโตๆลักษณะก็คล้ายๆกับปลากระพงนะครับเมื่อสักครู่ตัวใหญ่หนึ่งตัวสามารถทำได้สองเมนูท่อนหัวก็นำไปต้มยำส่วนท่อนหางก็นำมาทอดกระเทียมได้อร่อยเลยทีเดียวครับเอาละครับมากันที่ทุกทิศอาชีพกันบ้างครับพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับไปดูอาชีพการทำน้ำปลาด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นครับที่สำคัญเป็นน้ำปลาแท้หอมด้วยนะครับมีชื่อ